สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชม สิบล้อพื้นเรียบ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ สิงห์ไฮเทค เอฟ แอล สาม เอช หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรง รถสวยสภาพดีนะครับ ภายในสวยครับ สภาพดีครับ เครื่องดีคัสซีดีนะครับ ยางดี รถพร้อมใช้งาน ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ